วันนี้เราจะมาทำ
ต้นคริสต์มาสกินได้ หรือก็คือ
ต้นคริสต์มาสขนม
หรือก็คือ
ต้นคริสต์มาสของเด็กอ้วน
อย่างเรา
มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหมและเราจะต้องลอง
G T
ที่พูดพร้อมกัน เราจะต้องลอง
G T
กี่ที่ ฮะฮะฮะ
ก่อนอื่นเราจะต้องดูอะไรครัช
ขนมยังไงล่ะ
นี่ไง เราจะเอาขนมที่เป็นสีเขียวๆล็อก มันจะได้ต้นคริสต์มาส เราจะหาขนมเขียวๆไปเยอะๆเลย ไปแต่งเป็นต้นคริสต์มาสของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาโครงด้วย เพราะเราได้ออกแบบเอาไว้แล้ว โครงของต้นคริสต์มาสของเรา
One hour later.
เต็มรถเลยอะเออมากมายก่ายกองอะไรเนี่ยฮะ
และนี่ก็คือขนมทั้งหมดที่เราได้มา
เป็นสีเขียวหมดเลย
เพราะเราจะทำต้นคริสต์มาสถ้าเป็นสีแดงก็คงจะกระไรอยู่นะ
เดี๋ยวไปประกอบร่างในสตูไม่รู้ว่ากี่โมงจะเสร็จ
ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นไงด้วยนะ
จะพังไหมด้วยนะ
เออจะโค่นไหมไปทำกันเลย
เดี๋ยวฮะช่วยทำเปล่าไม่ทำอะไรติงต้องอีกแล้วนุ้ยเอาตูดไปดู เดี๋ยวฮะไปช่วยทำต้นไม้เปล่าเออติดขี้เกียจไงไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ พางกองภูเขาขนมเขียวอีนั่นไม่เกี่ยวอีนั่นมายังไงอ๋ออีนั่นถุงที่เราหิ้วมาแล้วก็ของตกแต่งและใช่แล้วทุกคนสตูที่เราคิดถึงชะดา ก่อนหน้านี้เราทำงานตรงนี้เราถ่ายคลิปตรงนี้นั่นอะไรอะชัตเตอร์เหรอ
แอบอยู่
ไม่เนียนเลย ถือว่าเป็นการอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วกันตอนนี้สตูใหม่เราเสร็จในระดับที่ยังไม่มีอะไรเลยให้ให้ดูแบบเร็วๆให้ดูแบบเร็วๆเพราะเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวอีกทีนั่นคือห้องถ่ายทำอีกห้องนึงข้างในมีห้องน้ำให้ดู
โอเค
ลงมา
มันเห็นอะไรไหมวันนั้นนอกนอกจากเห็นแค่ผ้าม่าน
อ่ะอ่ะอ่ะไหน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 นี่เราไว้กันแอร์นี่นะฮะห้องน้ำฮะที่เพิ่งจะซื้อถังขยะมาฮะเสียงมันค่อนข้างจะก้องอ่ะเดี๋ยวไว้เราไปรีวิวตอนที่มันมีของแล้วดีกว่าทุกคนมันจะได้ไม่ก้องขนาดนี้นะคะ
เอามาเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องนี่คืออะไร เสา ทุเรศ
<laughs> ใช่มันคือเสามันคือที่แขวนหมวก
มันคือที่แขวนเออมันคือที่แขวนหมวกที่แขวนกระเป๋าไงคุณคุณไหม
เฮ้ยไม่ใช่มันคือนี่เว้ย
อะไร ที่ฝึกกังฟูยิปมัน ไอ้คางตัว มันคือที่แขวนหมวกโว้ย
ใช่
ของเราของฉัน
อ่า
แต่ฉันเอามาเสียสละเป็นแกนต้นคริสต์มาส
คือเราจะเอาเจ้าแท่งนี้มาทำเป็นแกนหลักในการที่จะสร้างต้นคริสต์มาสขนมของเราขึ้นมา
แต่น้องเขามีกิ่งก้านใบชัชใบก้านกิ่งที่เรามองว่ามันอาจจะทำงานยาก
ใช่
เราต้อง
เอาเลื่อยมาตัดเขาก่อน
มันถอดได้
เฮ้ยเฮ้ยเออว่าหมุนได้เราก็จะเอาน้องออกมาก่อน
ใช่เดี๋ยวเขาเราออกมาก่อนนะ
Five minutes later.
ชาดานกลายเป็นเสาอันเดียวแล้ว ล็อกไปอาบน้ำทุกคนระหว่างรอล็อกระหว่างรอล็อกเราก็จะกินปูรอ
Two hours later.
เอ่อตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
นี่คือโครงสร้างของต้นคริสต์มาสของเรา
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าที่กำลังตัดอยู่นี้คืออะไรนะคะ เรากำลังจะทำสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้อึชอึชอึชขึ้นมาทั้งหมดสี่ด้านซ้ายขวาหน้าหลังแล้วสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมเราจะทำ support ตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้สองอันตรงนี้สามอันเป็นขีดขีดขีดเพื่อ support ให้น้องเขาแข็งแรงนะคะแต่ถ้ายังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวรอดูตอนเราทำเสร็จก็จะเห็นชัดเจน
ถูกต้องนี่ก็คือมันจะมีแบบนี้นึกออกปะชึบ
ใช่
ชึบชึบแล้วก็
ใช่
ชึบทั้งหมดสี่ด้านเพื่อเป็นโครงสร้างให้เราเอาขนมมาติดได้ คันมาก
ดาสามเหลี่ยมซูชิมาแล้วไหนวางให้ดูหน่อยว่าเราจะประกอบกันยังไง
นี่ไง
นี่แบบนี้นึกภาพออกใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนจรวดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำก้าน support ให้เขาชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแต่มันเตี้ยแค่นี้อาจจะแค่สองชั้นก็พอนะหรอกนะเราเว้นความสูงไว้นิดนึงเพราะว่าเราจะเอาขนมมาเกาะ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 มันจะได้แบบไม่ล้นหัวแตกอะไรอย่างนี้ไม่ล้นหัวทะลักหัวนะครัช
เดี๋ยวขอติดก่อนนะ
เราก็จะปิดมันเข้าไปด้วยเทปกาวโง่ๆอย่างนี้เลย ติดมันอย่างนี้แหละค่ะแข็งแรงมากๆเลยเหรอวู้ฮู้
ไม่เล่นเนี่ยชอบมันเล่น
ไม่ใช่บอกให้รู้ว่ามันแข็งแรงมากๆอ่ะมานี่มานี่ชิงจะทำตัวเป็นประโยชน์ชิงยอมเสียสละแขนขนๆของเช้งเป็นอ่าที่แปะเทปกาวให้ล็อกสะดวกต่อการใช้งานแล้วกันอ่ะ
มันยังไม่เสร็จ อืมดีมากทำหน้าที่ได้ดีมากมีขนขนอะไรติดเทปด้วยเนี่ยโอ๊ย
อะไรอ่ะขนจมูกอันนี้มีขนแน่ๆฉันรู้สึกได้ ดูดิขนขนติดเลยล็อกกันดึงแรงอ่ะ
เราก็ทำไปตามหน้าที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ
ขนลากอย
อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไหนแข็งแรงยัง
เริ่มแล้วยังยังยัง
ยังเป็นหางปลาอยู่นิดหน่อย
อืมโอเคเดี๋ยวเราทำครบแล้วมาเจอกัน
เออเออเออ
อืมอืมอืม อืม ก็ตอนนี้ฐานเราเสร็จแล้วระดับหนึ่งดูสิหมุนดิหมุนเป็นนางแบบหน่อยเออ
แต่แค่ชั้นล่าง
เดี๋ยวเราทำอีก
เดี๋ยวมีอีกชั้น
ชั้นหนึ่งตรงนี้โอเคไปทำต่อกันเลย
Two thousand years later.
จานแบบลวกๆแบบแบบโคตรไม่ไม่เรียบร้อย
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะอยู่ข้างในมันมองไม่เห็น
เรามองไม่เห็นใช่แค่แบบ
แต่ว่ามันแข็งแรงมากเลยนะ
ต่อมาจะเป็นขั้นตอนที่สนุกสุดของคลิปนี้แหละประกอบไปเอาขนมมาก่อน มันคือขนมยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคน ฮ่า สวัสดีเด็กอ้วน เยอะจัดไม่รู้จะเริ่มจากไหนดีเริ่มจากชิมแม่เหรอ
แล้วค่ะเฮ้ยเรามีขนมสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนใช่ไหมเราจะไล่สีไหม
โอเค กรุ๊ปสีก่อน
อ่า
Five minutes later.
อ่าสรุปไม่แยกสีนะครับ
ตรงนี้มันสีเดียวกันหมดเลยอะสีเข้มเขาแยกไว้
อ่าแยกสีเข้มไว้ด้านหลัง
กับสีอ่อนมากๆแยกไว้
อันนี้เราจะทำแบบนี้ทุกคนนี่ อ่าไม่ใช่เราจะหยิบมาแล้วก็ไว้ตรงนี้
มาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ แล้วฉันจะเอาสีเข้มเนี่ยอยู่ข้างล่าง
นี่
จะได้ไล่แบบพอเช
อ่าโอเคไปทำเลย
พอเช
Six hours later.
ทุกคนขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะเที่ยงคืนแล้วจ้า
แล้วเรานั่งซามูไร
นั่งคุมต้นไม้อยู่ แต่ว่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วมั้งหรือเปล่าวะ
ตอนคิดก็ไม่ได้คิดว่ามันจะนานขนาดไหนโอ้ยจมอยู่ในต้นขนมเนี่ยแหละ
ตอนนี้เรามารีวิวสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้หน่อยดีกว่า
ได้ให้ลองอินเสิร์ตให้ดู
ถ้าเรามองไกลๆแล้วใช้ใจมองเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆต้น christmas อยู่มากเลยทีเดียว
ต้องใช้ใจมองด้วยนะ
นะ
เพราะว่าถ้าใช้ลูกตามองจะไม่ใช่ต้น christmas
อีกนิดเดียวทุกคนจะเสร็จแล้ว
อีกนิดเดียวจะหลับแล้ว
นะขอเราไปตั้งใจทำต่อให้เสร็จก่อนนะ
เย้เจอกันครัช จาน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 
เฮ้ย
ชอนชอนชอนชอ
ต้น christmas
น ต้นคริสต์มาสของเด็กอ้วนประเด็นคือที่เหลือเนี่ยมากองเป็นใบไม้ร่วงข้างล่างแล้วกันนะ
นี่ มากองเป็นของขวัญอยู่ด้านล่างต้นไม้
คือไม่ไหวแล้วมันเต็มพิกัดแล้วทุกคนเดี๋ยวมันถล่ม
เฮ้ยเช้งแต่ว่าต้น christmas มันต้องมีสิ่งที่แบบว่าสำคัญมากอย่างหนึ่ง
ของตกแต่งใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเราก็มีพวงลูกทุ่งของเรา ถึงเวลาพวงลูกทุ่งของเรา
นี่เราจะมีแบบ
นี่
ผู้ผู้สีแดง
มันคือสายรุ้ง
สายรุ้งสายรุ้ง
วัน christmas พร้อมหรือยัง
พร้อมพระเจ้า
ต้นไม้หมุนไปตามฉันด้วย อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวจัดองค์ประกอบให้นิดนึงแล้วกัน
นี่
ต้นคริสต์มาสขนม
เฮ้ยเสร็จแล้วทุกคน
ยัง
เอ๊ะยังอีกเหรอ
มันยังไม่มีดวงดาวประดับจะเป็นดาวโดดเด่นบนยอดมัน
เดี๋ยวเราติดดาวให้เราติดดาวให้
อยู่ไหม ในที่สุดเฮ้ยล็อกเพื่อบรรยากาศที่เสมือนจริงปิดไฟ
ไปไหน
ว้า วจูจีมากเลยค่ะ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas ยังไม่ถึงแต่กูเราไปแล้ว Happy New Year เย้ สำเร็จแล้ว กับการพยายามกี่ชั่วโมงอะ
สองทุ่มครึ่งอ่ะสองทุ่มครึ่งสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงสี่ชั่วโมงทุกคน
สี่ชั่วโมงกับการทำต้นคริสต์มาสที่ตอนนี้หัวขาดอยู่
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
อ้อยเหนื่อยมากๆแต่เราอยากทำให้สำเร็จจริงๆอะแล้วก็ออกมาพอใจมากน่ารักมากเนาะ
เหนื่อยมากแต่ก็มีความสุขแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่ดูก็น่าจะมีความสุขตามไปด้วยเย่
เราอาจจะลงไม่ได้ตรงกับวันคริสต์มาสเราอาจจะลงก่อน
น่าจะลงก่อนนะ
แต่เราก็อวยพรให้ทุกคนแล้วกัน
เออ
Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้านะคะ
เย่ ก็เผื่อใครอยากจะแบบไปทำต้นคริสต์มาสแบบนี้ก็ลองไปทำดูได้นะ
เออเป็นไอเดียได้นะทุกคนจะช่วยกันจกกินแบบไม่เหลือแน่ๆอ่ะ
คือมันจะเป็นต้นคริสต์มาสที่แบบหายไปตามกาลเวลาทุกคนเพราะวันหนึ่งมันจะแบบ
<laughs> อ่ะยกตัวอย่างสิใจเย็นเดี๋ยวต้นคริสต์มาสพัง
คือไม่ใช่อะไรนะกูหยิบออกมาแล้วมันหล่นหล่นออกมาหมดเลย
เอามาสองอัน
นั่นแหละก็แบบว่าหยิบมาจากต้นคริสต์มาสอันหนึ่งอย่างนี้แล้วก็แบบปาร์ตี้ได้เลย
เออแบบนั่งเล่นกันต้นคริสต์มาส
นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยคืนนี้ก็ขอตัวไปนอน
วันนี้เรา สุดๆแล้วจริงๆเต็มที่มากๆแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเราพยายามสุดๆแล้วมันอาจจะดูแบบไม่อาจจะยังมีบางจุดที่ไม่
อืม
perfect อะไรขนาดนั้นแต่เราก็เต็มที่แล้วกับเวลาที่มีนะคะ
ใช่ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายวิคิว
อยากให้ทำอะไรคริสต์มาสอีกก็เม้นมา แล้วก็
มา
อองออง อองมองเปกะพา มอง
รักเขาเปล่า
รัก
รักมากแค่ไหน
มาก
ของขวัญคริสต์มาสมีอะไรให้เขาเปล่า
เพห้า
โอเคห้าเหรออ๋อไปเลยเอาอีกเปล่า
เอาเพสี่ไปจำนำก่อนแล้วก็เอาเงินไปซื้อเพห้า ทุกคน ดูล็อกมันฉีกซองดิ
เฮ้ยก็สวยดีนี่ทำไมอ่ะ
เห็นแล้วหงุดหงิดมากเลยอะทำไมแกต้องฉีกตีลังกาวะ
เอาเขาเขาบอกว่ายี่ห้อเลยก็ฉีกให้มันเลยกลับด้านไปดิ
นี่มันแบบคลิป unsatisfied เลยอะ
unsatisfied ใช่ไหม
มันฉีกซองได้น่าหงุดหงิดมากเลยอะงั้นฉันจะกินให้หงุดหงิดเหมือนกัน
อะไร